บ่อน้ำทิพย์ที่ตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ที่ เวียงเจ้าเงาะ นี่คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์บ่อที่ 17 ของเวียงเจ้าเงาะตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นบ่อน้ำที่นำน้ำทิพย์ตรงนี้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่นำไปใช้ในพลีกรรมของ รัชกาลที่ 9 และรัชกาลที่ 10 บริเวณนี้เป็นคูเมืองนะเป็นคูเมืองเป็นคูน้ำ ในสมัยก่อน ซึ่งประวัติศาสตร์ ระบุไว้ว่าที่นี่คือเมืองอีกเมืองหนึ่ง เป็น เมืองของเมืองทุ่งยั้ง หรือว่าเวียงเจ้าเงาะ